โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมสกากันต่อนะครับ เซิร์ฟเก้าสี่นะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของเพจปสกานะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ท้ายคลิป และก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกดซุปเป็นคนใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย ตอนนี้พลังก็จะแตะล้านหกแล้ว ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้เลย ลูเกียก็จับไม่ได้นะฮะ <laughs> ชีวิตแม่งโคตรน่าสงสารเลย อี บี ที่แล้ว ไม่ได้เลยนะ โฮโอก็ยังไม่ได้ ลูเกียก็ยังไม่ได้นะครับ หัวจะปวดมากตอนนี้ ร้อยสี่สิบ โอ้ ใช้ร้อยแปดสิบเลยเหรอ ร้อยสี่สิบพอดี โอเค หนึ่งล้านหก ตอนนี้พลังก็ล้านหกนะครับ แต่ว่าต้องลุยกันต่อ อ่า โอเค ขนส่งได้นะครับ วันนี้ ล็อกอินก็ปาไปเที่ยงแล้ว อ่ะ โอเค ตามนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ตามปกติเลย อ่ะ โอเค อ่ะ ไป ลุยกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเตรียมให้เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้จะไปพันธไมตรีให้ได้ หกร้อย นะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ กับสภาพทีมที่อ่อนปวกเปียกมากๆตอนนี้ อ่ะ โอเค อ่า สปีดนะครับผม พูดถึงถ้าเกิดล้างแม่งจะโหดดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมล้างนะ ผมจะล้าง ตรงนี้ไม่มี เอส พี อ่ะ โอ้เซ็งมากเลย ถ้ามี เอส พี นี่จะแจ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยล้าง อัพสปีดก่อน ไม่งั้นมันเล่นไม่ผ่านนะครับ สามสิบ อย่างเงี้ยเราน่าจะผ่านด่านแรกได้ก่อน เพราะด่านแรกมันบังคับให้เราอัพยิมถึง สามสิบ เนาะ เราถึงจะไปลุยได้นะครับ อ่า ตามนั้นเลยครับ อื้อหือ เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลย ตามนั้นเลยครับ อื้อหือ โดน อ่า เรียบร้อยไหมผ่านปะมันก็ไม่ยากถ้าเกิดว่ามันอัพถึงนะ มันก็จะไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะ โอเค ส่วนสองสามสี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะ ลุยต่อนะครับ มีอะไรพอจะเล่นได้ ไอ้พวกแต้มต่างๆ เดี๋ยวผมเคลียร์นี่เลยแล้วกัน อ่ะ ตามนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็กดไปได้เลยนะครับ อันนี้มันบังคับให้เราเล่นอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราก็แค่กดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะพาไปส่งไปผจญภัยนะครับ อ่า ในส่วนตรงนี้ก็กดได้เลยนะครับ ไอ้ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลยง่ายๆ เอาให้จบนะครับ จบตรงนี้เสร็จปุ๊บค่อยไปลุยตรงอื่นได้นะครับ ไม่งั้นก็ไม่จบอะนะครับ เล่นก็ยังอยู่ที่เดิม อ่ะ ลุยต่อนะครับตรงนี้ โอ้โห มียอมอยู่แล้ว อันนี้ผมกดแพ้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่เล่นอันนี้ ผมเล่นเอา quest นะ ผมไม่ได้เล่นเอา ในส่วนของ เขาเรียกอะไร เหรียญแฟตนะฮะ ผมยังไม่ได้ใช้เหรียญแฟตตอนนี้ครับ ก็ แต่ถ้าใครมีเวลาก็เล่นไว้นะ เล่นไว้ก็เก็บไว้ก่อนได้ อ่ะ พลังกายมีอยู่ห้าร้อยนะครับ คิดว่าน่าจะผ่านได้อยู่ อย่างเงี้ย auto ได้ สบายๆ เราจะ auto แค่ครั้งเดียว คือผมจะรีบไปเล่นไอ้นั่นเว้ย พันธไมตรีว่ะ เต็มที่ก็มาได้กล่องเดียว เต็มที่ละ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้หมดนะครับ ทีเดียว ผมเล่นทีเดียวให้จบๆไปนะครับ โอเค ตามนั้นครับ ตามสภาพ <laughs> อ่ะ ไป ลุยกันต่อนะครับ เท่าไหนเท่านั้นนะครับ เออ ใช่ เดี๋ยว ลืมเรื่องหนึ่งนะครับ นี่เนี่ยเอาเศษ โอ้ ได้สองเศษเองเหรอเนี่ย ว้า ได้น้อยมากนะครับ ไม่ค่อยได้เลยอะ ได้น้อยจริงๆ เมื่อกี้ ผมว่าน้อยเกินไปป่ะ สองเศษเนี่ยน้อยมากเลยอะ มันจะไปรวมอะไรได้ไหม ผมว่านะ ผมว่าแม่งรวมไม่ได้หรอก ไม่น่าจะมีอะไรที่จะรวมได้ ก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วครับ ก็คือเราจะเก็บหนังสือก่อนวันนี้ เดือนนี้ แปดสิบ เนาะ เดือนหน้า สองสี่ แล้วก็เดือนถัดไปก็อีก สองสี่ นะครับ แต่ถ้านี้เราได้มากกว่า แปดสิบ แล้วก็เดือนสุดท้ายจะไม่เหนื่อย แล้วเราก็จะสามารถได้อยู่นะว่างแต่ต้นเดือน แต่ถ้าเราไม่เหนื่อย ไม่รีบตั้งแต่เดือนนี้นะครับ มันก็จะไปช้าเดือนสุดท้าย อาจจะได้อยู่นะจะมาสิ้นเดือนอย่างเงี้ย ก็อาจจะ มีโอกาสจะไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยมันจะมี สิ่งยั่วยุนะครับ ให้เราใช้เพชรกันอยู่แล้วเนี่ย หลักๆก็คือปั๊ม Z นะฮะ ที่มันจะให้ยั่วยุ ให้เราใช้ นะครับ เพราะตอนนี้ก็ต้อง บริหารจัดการในส่วนของเพชรเราให้ดีนะครับ ผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ สองพัน กว่า สองพัน กว่าเพชร เดี๋ยวเก็บเบื้องต้นอ่ะ ห้าพัน ก่อน เก็บ ห้าพัน ให้ได้นะครับ แล้วก็ไปกดพาร์ทเลเวล ห้าสิบ ก่อน ที่เหลือก็เดี๋ยวดูเวลาอีกทีนึง ค่อยว่ากัน เพราะตอนนี้เพิ่งกลางเดือนเอง ยังมีเวลาประมาณตั้งสองอาทิตย์เนี่ย คือถ้าผมเก็บได้เป็นหมื่นก็มีโอกาสนะ มีลุ้นเลย เอ้ย กดผิด ถ้าเก็บได้หมื่นนึงก็มีโอกาสได้ถึงสองสี่เลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ อย่าเพิ่งไปคาดหวังเอาน้อยๆก่อนก็ได้ ไม่รีบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นไอ้นี่กันนะครับ ไอ้พวกข้ามเซิร์ฟ พวกพันธไมตรีกัน นี่เดี๋ยวผมก็กลับมาเล่นนะครับ วันก่อนเล่นเต็มที่ก็สี่สิบห้านะครับ เต็มที่แล้วนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ อะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่มี คริสตัลตังเหรอวะ โอ้ จริงดิ อ่ะ ลองดูครับ ก็ต้องการชัยชนะแค่สองเกมนะฮะ หกร้อยหยุดเลย ตอนนี้อันดับผมหล่นไปแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนอะที่ผมเช็คอะห้าร้อยสี่สิบอะ ติดอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าพอดีนะ แต่คิดว่าน่าจะหลุดแล้ว เพราะว่าแต่ละคนก็ ได้คะแนนเยอะกันแล้วนะฮะ เราน่าจะหลุดจริงๆอะ อ้าว เลเวลหกสิบเอ็ดเหรอ คือเลเวลใกล้เคียงนะ พลังก็ใกล้เคียงกันนะ ไม่ได้ห่างกันมาก ต้องดูทีมของเขาอะ เขาอาจจะมีทีมที่ ไว้ปราบเซียนหลังเราก็ได้นะครับ อ้าว โอเค ผมว่าทีมสองผมแพ้ว่ะ โอ้ โอ้โห ไม่รู้เกียร์ด้วยอะ อ้าว ชนะเว้ย เขายอมแพ้เราว่ะ โอเค อ่ะ อีกหนึ่งเกมครับ หกร้อยแต้ม เมื่อวันก่อน ห้าร้อย วันนี้ หกร้อย ก็โอเคนะ หกร้อยอ่ะ คุณติดแน่ๆอ่ะ ยังไงก็ติดหนึ่งในร้อยห้าสิบแน่ๆ ได้เข้าไปเล่นในรอบสองแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่ผมดูอ่ะ แต่ก็ไม่แน่นะ บางเซิร์ฟอาจจะหกร้อยไม่พอ แต่เซิร์ฟผมอะหกร้อยพอ อือหือ สี่ล้าน อันนี้จะเยอะไปหน่อยนะครับ พลังเยอะมาก ไม่เป็นไร ก็เล่นไปแพ้ไปไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ ก็เท่าไหนก็เท่านั้นแหละ จัดไปครับ ถึงเวลาค่อยว่ากัน มา โอเค หาคู่ต่อสู้ต่อนะครับ ขอแค่เกมเดียวพอ แล้วเราก็เบรกก่อน หกร้อยทิ้งยาวเลยนะครับ แต่ว่าต้องไปเช็คลำดับแป๊บหนึ่ง โอ้โห เจอแต่ละทีม โอ้โห เอาเรื่องนะครับ ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร คือถ้าแพ้สามเกมติดผมจะหยุดก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะมีความซวย ความเฟลในการ จับคู่นะ ถ้าถ้าเรายังฝืนเล่นต่อไป อ่ะ ไป ประมาณนึงก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบมาก อ่ะ ลองดูอีกสักตาหนึ่ง อ่ะ แพ้สามเกมติดเดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวงานเข้านะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยว ข้ามเซิร์ฟข้ามอะไรไปก่อนละกันนะครับ รอช่วงเวลาแป๊บหนึ่ง อ่ะ จะโดนไล่ออกจากทีมไหมเนี่ย เมื่อกี้ไล่จับคู่ไปหลายครั้งนะ โดนไล่ออกจากทีมตลอดเลย อ่ะ ยูโนวา ยูโนวา เฮ้ย ไม่ไล่ไปรอบนี้ อ่ะ ก็ไล่เล่นไปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปผ่านด่านด้วยนะ มีดาบจนภัยเมื่อวานเล่นค้างไว้ครึ่งหนึ่ง ไปต่อไม่ได้ มันแพ้ไง ก็เลย เบรกตัวมาก่อน นะครับ อืม แรงใช้ได้ โอเค ตัวซ้ายเหมือนจะแรงกว่าเนี่ย โอเค โอ้โห โดน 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 เอาคืนนี่ครับ รออะไร อืม อ่ะ แต่สุดท้ายครับ โอ้โห ใช้เวลาเล่นสักพักเลยเนี่ย เพราะว่า ด่านท้ายๆนี่ตีไม่ค่อยเข้ากัน ผมก็ได้แต่ยืนมองนะ ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ดูดิ อันตรายนะครับ ระวังโดนได้เลยนะ เนี่ย ดูดิ งานเข้าเลยครับ ต้องรีบเก็บแบ็คไว้ให้ได้อย่างละตัวก่อนนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้ ไม่งั้นเนี่ยบรรลัยแน่ๆ ดูดิ ตีไม่เข้า ตัวซ้ายจะตีแรงกว่าตัวขวานะครับ อ่า โอเค หายไปหนึ่งตัวละ น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ เหลือ ตัวนี้ตัวเดียว โอ้โห ตีไม่ตายด้วยครับ เอาละ โอเค เอาใจช่วยครับ สู้ๆ อื้อหือ เล่นใหม่ก็เสียเวลาเลย เก่งมาก เก่งมาก เชียร์หน่อยเร็ว โอเค น่าจะชนะแหละ ไม่น่าพลาด ยอด นี่เลย ตัวแบกที่แท้จริง อ่ะ เดี๋ยวค่อยวนมาเล่นครับ พลังอะไรก็ไม่ได้อัพเลย ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้อัพนะฮะ เอ้ย อันนี้มันอ๋อ อัพตัวกลั่นเฉยๆ skill ก็ใส่ อ๋อ ใส่คอได้ว่ะ คอเขียวนะ อ่า โอเค เราค่อยอัพต่อก็ได้ครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ สามสิบแปด หนึ่ง สอง โอ้โห แม่งไม่ได้ โอ้โห หนึ่งหกหนึ่งนะตอนนี้พลังนะครับ ก็ด้านในอัพพลังอะไรได้บ้างไม่รู้นะครับ ดูก่อน อือหือ โอ้ ร้อยกว่าเลยเหรอ ยังไม่ใช้ได้ไหมครับ ใช้ ใช้ตัวอื่นได้ไหม ยังไง สิบเก้า โอเค ตรงนี้ก็พอได้นะครับ นี่ไง ไอ้ดอนผมอะ อ๋อ มันไม่ได้เปิดไอ้นั่นเว้ย ก็เลยไปต่อไม่ได้นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาแค่นี้ ขอดูด่านหน่อย อยากรู้เมื่อวานนี่ โอ้ เมื่อวานเล่นแค่สี่ด่านเองเหรอ อ๋อ เมื่อวานโดนซีกาดสอยป่ะ ใช่ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะโดนซีกาดสอยอยู่นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เที่ยงสิบสาม อ่ะ ไปสอยซีกาดคืนก่อน เอ้ย เราต้องตีตรงกลางป่ะ อืม ผมลองเลือกตีซีกาดก่อนนะ มันจะไม่ได้สี่ดาวเลย โอ้โห เฮ้ย ได้ไหม อุ้ย ได้เว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่ารีบเก็บไอ้ตัวนี้เลย น่าจะไม่ยาก ไอ้ตัวนี้มันคอยที่จะปล่อยพายุทรายใส่เรานะ เอ้า แล้วผมไปใช้ skill ทำไมวะเนี่ย โอเค ใช้แม่งฮิวด้วยประเด็น ไอ้หานี่ ปล่อยปล่อยไว้ไม่ได้ครับ อืม สัตว์หน้าก็ให้ครับ สัตว์ไป อันนี้แค่ด่านแรกนะ อือหือ บันกิรัตครับ โอ้โห คือไม่สามารถตี skill คือได้แค่เอาอัพอัพดาวได้นะ เดี๋ยวผมอัพดาวก่อน อัพดาวได้ ตีให้อาดาวมันติดอะได้ อืม speed ได้ อือหือ น่าจะยากละ โอ้โห แม่งเอ้ย เล่นผมสะล่วงเลยว่ะ อือหือ เรียบร้อย ก็ยังสู้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อือหือ โห ฟลายก้อนมา มันเป็นแพ้ธาตุป่ะ ก็จะยากหน่อย โอ้โห แล้วเจอแบบนี้นี่ แทบจะจบไปเลยนะครับ อืม โอ้โห ล่วงเลย ไปต่อไม่ได้เลยทีเดียว อาศัย ตัวนี้จะไหวป่าวะ ถ้าแบกได้กูให้มึงอยู่ต่อเลย ยักษ์ส้ม แต่มึงแบกไม่ได้นี่คือมึงต้องไปเลยนะ <laughs> จริงๆ เอาดิ ลองดูว่าแบกได้ไหม เก็บทีละตัว เต็มที่แม่งได้แค่สองดาวดูทรงแล้ว ถ้าดอนผมยังอยู่นะ ผมเก็บเรียบเลยนะ สามตัวเนี้ย เสร็จดอนหมดอะนะครับ อ่ะ น่าจะได้อยู่มั้งครับ มันไม่มีตัวเพิ่ม เอส พี ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ อ่ะ โอเค เก็บได้ทีละหนึ่งครับ เฮ้ย มีโอกาสผ่านว่ะ เอ้ย ได้อยู่ สบาย อ่า สองดาว สวยๆ แม่งโดน ได้แค่นี้นะครับ ถือว่าผ่านปะ อาจจะเป็นด่านที่ยากมากนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ด่านที่ห้าเลย โอ้โห ด่านห้า ด่านที่ห้าก็มีเรคคอซ่าด้วยนะ ก็จะยากกว่า <laughs> ผมว่าไม่น่าหลุด ผมว่า ไม่น่าจะรอดแล้วด่านนี้ ประเด็นคืออะไรป่ะ ผมตีไม่เข้าเลยนะครับ สังเกตไหมผมตีไม่เข้าเลย แล้วดูดิ โอ้ ยากยาก อันนี้ต้องถอยเลย โอ้ ได้สัมผัสมา ได้สัมผัสแค่ด่านเดียว <laughs> ยากจริง โอ้โห เอาอะไรไปชนะเขาก่อนนะฮะ ใช่ไหม อันนี้อย่ากดกวาดล้างไปก่อน โอ้โห ไม่รู้จะเอาอะไรไปชนะเขานะ เจอแบบนี้แบบ โอ้โห แม่งโหดเกินนะครับ อ่ะ ลงเสาเลยแม่งเอ้ย อ่ะ ไป เลจิ เอาสิ ลองดู อ่ะ เดี๋ยวดูทีมสามก่อน คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าทีมสามมันจะ ปลอดภัยหรือเปล่า หรืออะไรยังไง อ่ะ ไป แปลง แปลงกายก่อนนะ คือผมก็ตั้งใจจะผ่านอันนี้ให้ได้ก่อนแล้วกัน หือ โดนอีกแล้ว อือหือ เอาสิ ก็ต้องลองก็ดูก่อนอะ ก็ลองสักตั้ง เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ผลเว้ย ประเด็นคือได้ผลนะครับ เร็วกว่าด้วย ประเด็นคือเร็วกว่าด้วย เราล่วงไปแล้วหนึ่งครับ เพิ่มเลือดได้ อะไรได้ครับ เพิ่มสปีดได้ อะไรได้ นี้ลุ้นได้เลย เฮ้ย ตัวนี้แม่งกวนตีนกูแล้วกัน เอาดิ ติดพิษไปดิน้อง โอ้แม่งไม่ติดด้วย โดน สับสนแล้วมึนงง โดน เรียบร้อย ลำแสง เห็นไหม ว่าวิธีใช้มิวให้เป็นประโยชน์นะครับ ปลอมตัว ปลอมตัวก็จบแล้วไง อ่ะ คือเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเสาท้องฟ้าให้ผ่านแค่นี้นะ ผมจะกวาดล้างนะ ให้มันตกที่เลขแบบปกตินะครับ เวลาเล่นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะได้ค่อยๆทีละห้าด่านห้าด่าน อันนี้มันไขว้ด่านกันนะ ไม่เป็นไรผมไม่รีบนะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนลิซาดอนอะ ได้มาเร็วก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี ร่างแสงก็ไม่มี ร่างแสงมีก็ว่าไปอย่างถูกไหมครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค พอได้นะ เอาเอาให้ได้พอ เอ้ย นี่ละดวงซะมึง ดวงซะ ดวงซะ ยังไง ยังไง หลับใส่น้อง พา อีแทบตาย ผมบอกแทบตาย มึงตุยแน่นอน อืม เรียบร้อย เรียบร้อย โดน ปิดเกม เรียบร้อยเลย อ่ะ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ พอได้ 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 พอลุย พอโดน ตอนนี้กี่ยามละ ยี่สิบแล้วครับ มา ลุยต่อ ลุยต่อ ดี ยอดเยี่ยม มา ฟึบ ไหวไหม ผมว่าไหวนะ เอาสิ อือหือ ไหวก่อนไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย <laughs> โอเค ตีไม่เข้าเลยวะ อ่ะ ลองดู เอาเดี๋ยวซี่ก่อนก็ได้ อืม โอเค เอาแบบให้ ให้พอรู้พอเจอ <laughs> โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าโดนอีกแล้วนะครับ อือหือ ดีนะหลบทันอะ แล้วทำไมเราไม่ใช้เบอร์รี่ไปเลยวะ ยิงไงลำแสงอะยิงไปดิ เฮ้ย งานเข้าแล้วแม่งตีตอนลอยได้ด้วย เดี๋ยวจะตายซะก่อน เรียบร้อยครับ เหลือแค่ตัวเดียว จบแค่นี้เอง นี่ร่างทองติดพอดีเป๊ะนะฮะ โอ้ยรอดนะครับ โห เดี๋ยวผมจะเล่นแค่ด่านนี้นะ แล้วผมก็จะให้มันเข้า เป็นล็อกเป็นด่านเนี่ยเป็นเลขคี่อย่างนี้นะ เวลาเราเล่นพวกนี้เราจะเริ่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ โอเคงั้น จะเริ่มแบบนี้ดีกว่า ไม่ไม่อยากไปค่อยด่านสุดท้าย อ่ะครึ่งทางของเสานะครับ เราก็เล่นมาได้ระดับหนึ่ง ส่วนที่เหลือตรงนี้ไอ้พวกนี้มันก็กด reset ได้ตามปกติไม่มีอะไร ดาบผจญภัยเราไม่สามารถผ่านได้จริงๆนะ เพราะว่า โอ้โห ตี เรคคอซ่าไม่เข้าเลยอะพลัง หนึ่งจุดหกหนึ่งอะ ก็ต้องค่อยๆดัน ค่อยๆปั้นกันไปนะครับ อีกสี่เลเวล กับอีก สามแสนเก้าหมื่น นะ ก็ถามว่ายากไหม ผมก็มองว่าไม่ได้ยากอะไร นะครับ มันยังพอที่จะตามทันได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลุยได้อะไรได้แล้วครับ ต้อง ค่อยๆเคลียร์กันไปนะครับ ไปลุยต่อนะครับ ถ้าได้โฮโอมาก็จบนะ ว่าทีมนี้น่าจะแข็งแกร่งแล้วก็โหดมาก น่าเกรงขามขึ้นเยอะนะครับ เวลาสู้ พี พี สู้อารีนาต่างๆ เท่อะ โอเค น่าจะไม่รอดละ ก็เดี๋ยวไปลงพันธไมตรีต่อนะ น่าจะเงียบแล้วมั้ง หมายถึง ไม่มีใครเล่นแล้วแบบว่าไอ้ตัวเก่งๆที่มันเล่นเราไปสามเกมเมื่อกี้ น่าจะโอเคแล้วหนึ่งแปดห้า อ่ะ ก็ไล่เล่นไปอยากได้หกร้อยอ่ะ ถ้าทำได้ก็จะดีมาก ผมก็ต้องการหกร้อยคะแนน ตอนนี้แพ้ไปแล้วห้าเกมติดนะฮะ ชนะ โอ้โห คือเจอแต่ตัวเก่งหมดเลยอ่ะ ถ้าเล่นเกมนี้ก็จะแพ้หกเกมแล้วนะครับ แพ้หกชนะหนึ่งเองอ่ะ ก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะวันนี้ จะถึงหกร้อยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่แพ้ไปแล้วหกเกมติดนะฮะ เมื่อกี้สามเกม อันนี้อีกสามเกม อ่ะ ทั้งแม่งเหอะเล่นให้จบไป จะชนะหรือแพ้ ต้องเอาสามสิบคะแนนสุดท้ายมาให้ได้ ยังเหลืออีกสามเกมให้เรา ลุ้นกันนะครับ อ่ะ เหลืออีกสองเกม เดี๋ยวเก็บไว้รอบเย็นดีกว่า โอ้ แพ้หกเกม หก เจ็ดเกมติดอ่ะ คือแพ้เมื่อกี้นะ เฮ้ย แอบเซ็งนิดนึงนะฮะ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกก็คือมันเหลือเศษอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ใบนะฮะ ถ้าเกิดผมเอา หนังสือกราดอนแปดสิบไปแลกเป็นเศษแปดสิบ ผมก็จะแลก ในส่วนของโฮโอได้แหละ แต่ว่ายังไม่อยากทำ ผมว่าหนังสือค่อนข้างสำคัญนะ ชิปมาผม ผมรอได้นะครับ ไม่ได้รีบมาก อ่ะ ก็อย่าเล่นตัวนี้ไป รอจังหวะไป นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็เหลือแค่ตรงนี้แหละนะครับ ที่เราจะลงไล่ลง หาด่านลงหาด่านเล่นกันนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกันแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ อ่ะลงไปให้ครบนะครับห้าครั้งช่วยเหลือด้วย